คนวันศุกร์นะคะ มาดูคนวันศุกร์สิ คนวันศุกร์ดวงวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง คนวันศุกร์ค่ะ ขอดูดวงคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ค่ะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนวันศุกร์ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันขึ้นมาเลยว่าคนมีครูบาอาจารย์ คนมีของดีนะคะ คนใจบุญนะ ใจบุญชอบช่วยเหลือชอบทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวานะคะ ถือศีลกินเจ ในช่วงนี้คนวันศุกร์บอกเลยเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ และมันก็ขึ้นมาว่าคนวันศุกร์มีเกณฑ์การได้อสังหาริมทรัพย์ได้รับข่าวดีสิ่งไหนที่ทำบุญไหนที่ทำหนุนนำนะคะ หนุนนำแล้วมันมาถึงแล้วนะคะ คุณจะได้ข่าวดีนะคะ สิ่งไหนที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือคุณได้ นะคะคุณเป็นคนที่ไปขอ คุณจะได้คนแรก ขอได้เลยนะคะ ขอดวงเปิดฐานเปิดสิ่งดีงานดีเงินดีชีวิตขอได้เลยค่ะ เพราะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะหนุนนำดวงของคุณนะคะนะสิ่งไหนที่คุณขอบุญที่คุณทำดีมาตลอดมันจะหนุนนำนะคะ มันจะมาบรรจบแล้ว มันจะได้ผลแล้ว การที่คุณสวดมนต์แล้วชอบบ่นว่าทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จนะคะ บอกเลยว่าถ้ามาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับพรพรนั้น บทที่คุณสวดจะหนุนนำคุณนะคะ สวดคาถาเงินล้านเงินล้านก็จะหลั่งไหลมาหาคุณนะคะ สวดคาถาป้องกันนะคะ ป้องกันภัยนะคะ หรือคาถาอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณ คุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะทำอะไรได้แบบนั้นเลยคนวันศุกร์นะคะสตริงขึ้นมาคนวันศุกร์นะคะนะ เป็นคน ควบคุมคนในบ้าน เป็นคน control เป็นคนชอบออกคำสั่งนะคะ คนวันศุกร์เป็นแบบนั้น ดูแลคนในบ้าน support แข็งแกร่งหนักแน่น นิ่งสยบนะคะ เป็นคนที่ทุกคนเกรงกลัว เกรงใจ เกรงขาม และยิ่งเป็นคนที่มีธรรมในจิตในใจนะคะ มีแต่คนเคารพ มีแต่คนเชื่อถือ นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ก็คือ ข่าวดีนะคะ จากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน คนวันศุกร์เป็นลูกรักเทวดา เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหนมาไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องช่วยเหลือเกื้อกูล คนวันศุกร์นะคะ เข้าหาผู้หญิงราศีสิงห์ นะคะ ผู้หญิงราศีสิงห์ ผู้ชายราศีเมษนะคะ เขาจะเกื้อกูลคนวันศุกร์ได้ดี จะเสริมตัวของคนวันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นคนดวงใหญ่ บุญใหญ่ ยิ่งปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจเข้าวัดสวดมนต์วัดเก่าวัดแก่ของคุณน่ะ จะช่วย เสริมสร้างรากฐานบารมีของคุณให้มันมีอำนาจ มีพละกำลัง แล้วก็ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะคะสำหรับคนวันศุกร์ คนวันศุกร์เลขของคุณจะอยู่ที่วัดค่ะ เลขธูปก็ได้ค่ะ ไปไหว้พัดไปมูไปไหนก็แล้วแต่ นะคะ เอาเลขนั้นค่ะนะ แล้วคุณจะได้นะคนวันศุกร์ค่ะ